สวัสดีครับวันนี้ก็เลิกงงเลิกงานเนาะวันนี้ก็จะมาเขาเรียกอะ บางคนถามว่าเออแบบผมไปอยู่จีนไปสอนมวยที่จีนเนี่ยคุยจีนรู้เรื่องไหมโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพูดได้ไหมพูดง่ายๆไม่เชิงท้าทายแหละแต่ว่าก็ถามว่าแบบคุยเขารู้เรื่องเปล่านะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะมาฟังเพลงจีนแล้วก็แปล ฟังเป็นภาษาจีนนะครับแล้วผมก็จะผมก็จะ translate ให้ว่าแปลให้ว่าเพลงนี้ ท่อนนี้แปลว่าอะไรท่อนนี้ความหมายอะไรนะประมาณนั้นเนาะ ก่อนนอนเนาะส่งนอนส่งนอนก่อนเข้านอนอะไรเงี้ยนะจะได้แบบหลับฝันดีโน่นนี่นั่นตื่นมาจะได้แบบกระปี้กระเป๋ามีลงมีแรงทำงานพวกนี้เนาะนะครับเพลงนี้ ชื่อว่าเพลงบอกสักคำว่าจะไม่ไปนะครับภาษาฟังเลยฟังเลยเดี๋ยวแปลให้นะครับ เอาที่ที่ผมเข้าใจนะไม่เป๊ะอะไรมากครับผม บอกสักคำว่าจะไม่ไป
从来
ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยคิดว่าเธอ
到你会走，
จะจากไปมาก่อน
这来得好。
วันนี้มันช่างเร็วเหลือเกิน
一分钟一分钟，每个短信注定是分手，
ทุกนาทีทุกข้อความ ล้วนเป็นการเลิกลา
一切都没有如果，
ไม่มีคำว่าถ้า
一切都没有结果。我知道你骗
ฉันรู้ว่าเธอหลอกฉัน
和我没有幸福，
บอกว่าอยู่แล้วไม่มีความสุข
还有什么？
ตอนนี้จะเหลืออะไรอีกอะ
来一杯酒加一份痛加伤心，
ขอเราสักแก้วดิ เติมความเจ็บปวด
到底你问你自己要什么方式
เธอถามดู ว่าต้องการแบบไหน
不懂？
ฉันไม่เข้าใจ
还清楚最后吻
ตอนที่เธอจูบฉันครั้งสุดท้าย ภาพมันยังชัดเจน
的感受，
ทรมานเพราะไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
停不住眼泪去挽留，
ยื้อเธอไว้
把我刷完就走，怎么相信当初的你是那么温柔？
คิดว่าเป็นฉันเป็นของเล่น ทำไมฉันถึงเชื่อคุณอย่างนั้น
问自己还有什么值得强求？能够让你会感动，
ไม่มีอะไรที่จะซาบซึ้งหัวใจ
会还手，
ถ้าทำให้เธอกลับมาได้
能够让你会挽留，能够让你不会走，
ถ้าเธออยู่กับฉัน
让你抱着我说一句。
กอดฉันแล้วบอกว่าจะไม่ไป ความหมายก็จะเศร้าๆหน่อยเพลงนี้ก็ประมาณแบบ แบบ คือเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ประมาณแบบรักแท้ดูแลไม่ได้แล้วโปเตโต้อะไรเงี้ยประมาณนั้น คือทำไง ทำไงก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ฟังบ้างเข้าใจบ้างอะไรบ้างคือคือผมก็ไม่ได้เป๊ะทุกคำหรอกแต่ก็พอแบบเหมือนภาษาอังกฤษอะได้คำหนึ่งได้คำหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเรียบเรียงทีละประโยคเป็นประโยคอะไรเงี้ย ครับก็เนาะเล่าสู่กันฟังครับครับขอบคุณครับหลับฝันดีครับผม